ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ได้
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะมาสอนทำชุดโกโกวานะคะ ให้เราเข้ามาที่อันนี้นะคะ เข้ามาที่เมนู ให้เรากดเฟอร์นิเจอร์นะคะ ให้เราเปลี่ยนสีชุดนะคะ ชุดนี้นี้นะคะ ให้เราเข้าไปที่ set button นะคะ ให้เรานั่งนะคะ ให้เราเปลี่ยนสีแก้วนะคะ เปลี่ยนสีแก้ว ถ้าเสร็จแล้ว ต้องกดอันนี้นะคะ กดคูณสิบไปนะคะ กดคูณสิบนะคะ ให้เราเข้าไปที่คูณสิบนะคะ ให้เรา ให้เรานะคะ มานี้นะคะ ให้เรากด Y บวกนะคะ สองครั้งนะคะ นี่นะคะ ให้เราเปลี่ยนสีชุดอีกครั้งนะคะ เปลี่ยนสีชุดอีกครั้ง ชุดว่ายน้ำนะคะ ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำ เอ้ยไม่ใช่ ให้เราเปลี่ยนนะคะ ให้เราเปลี่ยนนะคะ ให้เราไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราไปเสร็จนะคะ ให้เราเข้าไปที่ลบนะคะ ให้เราเข้าไปที่คูณสิบสองอันนะคะ y ลบ y ลบนะคะ กด z ลบ z ลบนะคะ นี่นะคะมันจะได้แล้วนะคะ มันจะได้นะคะ นี่นะคะใครอยากเอาไปทำละครนะคะ ก็ได้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะคะ อย่าก็อย่าลืมกดติดกดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะคะ